ทำไมอกหักถึงกินอะไรไม่ลง แล้วก็ผอม สวัสดีครับทุกคนเทอร์โบจาก Fit or Fat นะครับ ในหัวข้อในวันนี้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลยนะครับ ว่าทำไมเวลาเราอกหักเนี่ยมันถึงกินอะไรไม่ลงเลยพี่ แล้วทำไมมันถึงผอมลงผอมลงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเฉลยให้ฟังแล้วกันนะครับ ว่าไอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้มันเป็นเพราะอะไรนะครับ แล้วผมก็เชื่อนะครับว่าทุกๆคนเนี่ยเคยผ่านเหตุการณ์นี้มาหมดเลยถูกไหมครับว่าแบบเฮ้ยเขาไม่รักเขาทิ้งไป ฉันไม่ดีตรงไหน พวกนี้ถูกไหมครับว่าเฮ้ยแล้วมันผอมลงผอมลงอ่ะกินอะไรก็ไม่ลงนะครับ ไม่อยากอาหารไม่อยากทำอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ แบบโลกหม่นหมองไปหมดเลยถูกไหมครับ อันนี้มันเป็นเหตุการณ์ตามธรรมชาตินะครับ เพราะว่าไอ้เรื่องที่เราเจออยู่ตอนนี้เรื่องความรักรักๆใคร่ๆพวกนี้นะครับ ร่างกายหรือว่าสมองของเราเนี่ยมันถูกสั่งการว่าไอ้เนี่ยคือปัญหานะครับไอ้เรื่องความรักเนี่ยไอ้เขาไม่รักเราเนี่ยคือปัญหาไอ้เขาไอ้เขาทิ้งเราไปเนี่ยอันนี้มันคือปัญหานะครับแล้วร่างกายมันทำยังไงครับมันตอบสนองโดยการจะแก้ปัญหานั้นให้ได้นะครับ มันพยายามจะแก้ปัญหานั้นโดยเอาแบบระดมสรรพกำลังนะครับ พลังงานต่างๆนานานะครับ ไปใช้ที่สมองนะครับเพื่อพยายามจะแก้ปัญหานั้นให้ได้ แล้วถามว่ามันแก้ได้ไหมครับไม่ได้นะครับ มันก็จะอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าวันหนึ่งนะครับ เราจะวางใจได้ว่าเราจะแบบเราจะทำใจได้นะครับ ว่าเอ้ยโอเค เรื่องนี้มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ เราก็ต้องยอมรับแล้วก็อยู่กับมันให้ได้นะครับ ซึ่งไอ้เวลาที่ร่างกายเอาพลังงานต่างๆนะครับไปใช้แก้ปัญหาส่งไปที่สมองแล้วเอาไปใช้แก้ปัญหานะครับ ร่างกายมันเกิดความเครียดนะครับ ใช้พลังงานสูงเพราะว่าสมองเนี่ยเป็นอวัยวะที่ใช้พลังงานสูงมากๆนะครับ พอเราใช้สมองเยอะๆพยายามแก้ปัญหานั้นเยอะๆแล้วก็นานมากๆนะครับ ร่างกายก็กินพลังงานสูงนะครับทำให้เราเนี่ยน้ำหนักลงได้หรือว่า fat ลงได้นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ พอเราพยายามแก้ปัญหาตรงนั้นอยู่เนี่ยร่างกายก็จะไม่โฟกัสอย่างอื่นเลยครับ นอกจากปัญหาตรงหน้านะครับ ร่างกายมันจะไม่ยอมโฟกัสอะไรเลยนะครับ เรื่องกินก็ไม่หิว ให้ทำอะไรก็ไม่ทำนะครับ อันนี้ก็คือ ต้นเหตุนะครับ ว่าทำไมถึงแบบกินอะไรไม่ลงเลยพี่เวลาอกหักนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำหนักลดน้ำหนักลดไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราผ่านจุดนั้นมาได้แล้วนะครับ มันจะค่อยๆกลับมาเป็นสภาวะปกตินะครับ ก็เราจะเริ่มแบบกินได้ พักผ่อนได้นะครับ ไม่คิดวกไปวนมาอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็คือสาเหตุว่าทำไมเวลาคนอกหักนะครับ ถึงแบบไม่เป็นไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรอ่ะแล้วก็ผอมลงเร็วมากๆนะครับ บางคนแบบทักเข้ามาโอ้โหพี่น้ำหนักลงแบบเร็วมากๆเลยนะครับ ตอนที่อกหักนะครับ แต่ว่าพอตอนกลับมาเป็นแบบ fulfill ปกติธรรมดาเนี่ยน้ำหนักขึ้นเอาขึ้นเอาเลยนะครับ เพราะว่าอะไรนะฮะอันนี้ก็คือคำตอบนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อ่าใครอยากจะเทรนออนไลน์เนี่ยก็ทัก inbox เข้ามาได้เลยนะครับ ผมสอนเองทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมออกกำลังกาย โปรแกรมอาหารนะครับ ตามเป้าหมายที่นักเรียนต้องการนะครับ แล้วก็โปรแกรม cardio นะครับ ทุกอย่างเนี่ยเป็นการเทรน private ส่วนตัวแบบกับผมนะครับหนึ่งต่อหนึ่งในไลน์ส่วนตัวเลยนะครับ ใครสนใจก็ทัก inbox เข้ามาได้เลยนะครับ หน้า bio นะครับ ผมจะฝากลิงก์อ่าไลน์แอดไว้นะครับ ก็ทักติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนะครับลำโพงเปิดกี่ครั้งก็ดังลำพังพูดเบาๆก็เจ็บครับ อย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ